สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่อุ้มกับน้องพอใจค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ วันนี้เรามาอ่านหนังสือนิทานกันใช่ไหมคะ น้องพอใจ ตอนนี้อายุกี่ขวบแล้วคะ สามขวบ ใช่ไหม สามขวบสามพูดด้วยลูก สามขวบ
สามขวบ
สามขวบสามเดือน
สามขวบสามเดือน
น้องพอใจชื่อชื่อเล่นชื่อว่าน้องพอใจชื่อจริงชื่อว่า พูดดังๆพูดดังๆผู้ชมไม่ได้ยิน เด็กหญิง
พระธิดาราชินก
เก่งมากพูดช้าๆพูดช้าๆพูดดีๆไม่ต้องตะคอกพูดดีๆ เด็กหญิง
เด็กหญิงพระธิดารัตน์ชิชุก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 
จุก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 เก่งมากค่ะอืมอันนี้น้องพอใจก็
ชุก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 
สามขวบสามเดือน อ่านหนังสือนิทานกันวันนี้น้องพอใจถือมาหลายเรื่องเลยมีเรื่องอะไรบ้างคะ
มีเรื่องอันนี้มีเรื่องอันนี้
อ๋อมีเรื่อง รันใจร้อนไม่ยอมรอ
เอาอันนี้ก่อนไหม
อ่าน ทำให้พออ่านให้พอใจเลยมันเป็นเรื่องเรื่องสอนเด็ก
เรื่องใช่นี่ไง
อันนี้ก่อน
ได้ค่ะเรื่องไหนลูก รันใจร้อนไม่ยอมรอเหรอคะได้ค่ะ มา พี่ออมมาด้วยอ่ะพี่ออมมาด้วยอ่ะ อ่ะนี่ไง ให้พี่ออมมาด้วยพี่ออมเข้ามาพี่ออมเข้ามา
มา มันเป็นนิทานสอนเด็ก
เหรอคะอ๋อพี่ออมเข้ามาด้วยอ่ะ
นะใครจะอ่าน
อ่ะให้พี่ออมอ่านให้ฟังก็ได้แล้วเดี๋ยวแม่อ่านด้วย อ่ะ
เขียน
โอเคอ่านหนึ่งเรื่องอ่า
เก็บของไปเที่ยวสวนสนุกกันนะจ๊ะลูก อย่าลืมเอาหมวกไปด้วยนะจ๊ะ จะได้ไปเที่ยวแล้ว เออจะได้ ไปเที่ยวแล้ว
ไปเที่ยว
เราจะเจออะไรที่สวนสนุกบ้างนะ
สนุกบ้างนะ อืม
นี่เห็นไหมรันทำอะไร
นันดีใจใช่ไหมจะได้ไปเที่ยวอืม
เพชร
อืม
ตบมือเลย
แต่ลืมหมวก
อย่าลืมหมวกอืม
โอ้ย เจ็บจังเลย แย่แล้วรันไปชนคนอื่นล้ม ขอโทษน้องนะลูก ขอโทษค่ะ เวลาซื้อตั๋วเราต้องรอคิวนะลูก การที่ลูกลูกลูกใจร้อน อยากได้ตั๋วเร็วๆ ทำให้ลูกไม่สนใจคนอื่นที่ รออยู่ก่อน ลูกเลยเบียดชนคนอื่นล้ม แม้ว่าลูกจะไม่ได้ตั้งใจทำให้เขาเจ็บก็ตาม แม่คิดว่าเขาน่าจะตกใจและเสียใจ เสียใจด้วยด้วยนะที่ถูกแซงคิว
อืม
ลูกต้องมา ต่อแถวตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ขอโทษค่ะแม่
ขอโทษค่ะดีมากจ้ะ
ดีมากจ้ะ
ดีมากจ้ะแม่เป็นบทแม่นะ
หนูอยากถือตัวเอง
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพี่ลองไปคุยกับพนักงานก่อนก็แล้วกันถ้าว่าถ้าตั๋วขาดจะเข้าได้หรือเปล่า
ติดแผลละ
อืมรันทำตั๋วขาดเหรอลูกอืม
ขอบใจนะจ๊ะที่ช่วยแก้ปัญหาให้พวกเรา
เย้
อืมเย
พวก่เรามีตั๋วแบบนี้ ไม่ทราบ ไม่ทราบว่าจะอนุญาตให้เข้าได้ไหมคะ
เอ้ย
ได้ค่ะ
เย
เย้
้อืม
เล่นม้าหมุน หนูจะเล่นม้าหมุน แม่รู้ว่าลูกอยากเล่นมากเลย แต่ลูกเห็นไหมว่ามีคนเข้าคิวอยู่ ลูกลองคิดดูสิว่าจะยืนเข้าคิวหรือตัดหน้าคนอื่นจ๊ะ
เข้าคิวหรือตัดหน้าคนอื่นคะ
เข้าคิว
หนู
เยี่ยมมากอืม
หนูต่อคิวดีกว่าค่ะ
อืม
เดี๋ยวคนที่มาก่อนเขาจะเสียใจ
เก่งมากเลยจ้ะอืม
แม่คะ หนูก็ร้อนเหมือนกัน
อยากกินน้ำแล้วอ่ะ
ฮะ
งั้นลูกก็หยิบหมวกมาใส่สิจ๊ะ
นี่ไงลูกอ่ะ
หนูไม่ได้เอาหมวกมาด้วยค่ะ
อยากกินน้ำ
ฮะ
แย่จัง
กินน้ำ
เอา
ลูกต้องทนร้อนแล้วล่ะ
เดี๋ยวแม่ไปเอาให้
เราน่าจะตั้ง
นึกว่าอยากกินนม
ใจที่แม่บอกจะได้ไม่ต้องร้อนแดดแบบนี้
เดี๋ยวจบเรื่องนี้ก่อนได้ไหมเดี๋ยวแม่ไปเอามาให้
อันนี้ก็พอ
ได้ได้เดี๋ยวจบนี้ก่อน
แม่คะ ซื้อไอศครีมให้หน่อยค่ะ หนูจะกินไอศครีม หนูจะกินไอศครีม ลูกอยากได้ไอศครีมเหรอจ๊ะ
จ้ะ
หนูขอโทษค่ะแม่ หนูจะไม่แย่งของจากมือแม่อีกแล้วค่ะ เพราะเดี๋ยวไอไอศครีมอาจจะหก เหมือนเมื่อเช้าที่ตั๋วขาดเป็นสองท่อนค่ะ
ใช่ ไม่แย่งของจากมือนะ
เนี่ย
แม่ดีใจจังที่ลูกรอไม่แย่งของจากมือแม่
คิดด้วย เนี่ยไม่แย่งของจากมือพี่รู้ไหม
อืม ใช่ แล้วก็ไม่แย่งของจากมือพี่ออมนะ
พี่เล่นอะไรอยู่กับเพิบมาเลยแม่
อืม ไม่เอานะลูกนะ
อันนี้
อืม
วันนี้ใครเป็นเด็กดีเอ่ย
หนูเป็นเด็กดีค่ะ พอใจเป็นเด็กดีไหมพอใจเป็นเด็กดีด้วยค่ะ
ใช่จ้ะ พี่รินช่วยแก้ปัญหาเรื่องตั๋ว ทำให้น้องโล่งใจ ส่วนรันก็ได้เรียนรู้ที่จะไม่ใจร้อน รู้จักเข้าคิว ไม่แย่งของจากมือคนอื่นแถมยังอดทนกับแดดร้อนๆด้วย
อืม เย้
เอายังไม่จบ
เก่งมาก เอายังไม่จบ <laughs>
แม่ดีใจที่ลูกลูกไม่หงุดหงิดเวลาที่แม่สอน และรู้จักยอมรับในสิ่งที่ตัวเองผิดพลาดไปนะจ๊ะ
จ้ะ
พอใจพูดสิ
พอใจพูด
หนูรักแม่
ลูกแม่ รักพ่อ
พ่อ
และรักน้องด้วยค่ะ
รักแม่ มากค่ะ
แม่ก็รักหนู หนูก็ต้องเชื่อฟังแม่นะคะ อื
อันนี้
ม
ต่อจบ
อืม โอเค
ไหน
แล้ว
จบแล้วเดี๋ยวไปอ่านต่อกันนะคะเรื่องต่อไปค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย พอใจบ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ
ช่องพอใจรีวิว
บ๊ายบายค่ะ
ทำอ่านไม่จบเลยอ่ะ
เดี๋ยวอ่านต่อต่อ อี พี หน้าลูกบ๊าย